ไอ้นักไอ้
นี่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 ทางทางลืม
จะสร้างเริ่มหมดแล้วนี่
ไปตีให้หาขายก็ได้ดอก
บอก มาตามอันเคยไต่กับบุญละ
เอากะปีมาไปล่ะ ใส่ว่านั่นเสื้อดำนั่น ก้อนหลาย
สิเอาบ่
ก็เอาตัวเนาะก็มาแล้ว
สิเอาเงินบ่พ่อ สิเอาสิเอาเงินบ่พ่อบ่
ต่างพวก ต่างต่างดาวต่างดาว
ต่าง ตะตะตัว
สิเอาสิเอาเงินบ่พ่อ ฝากเขาไปโอ้ยนั่น เขาย้ายมันเรายังเหลืออยู่ อยากให้เขาย้ายมันมาก่อน ฝากเก็บเงินข่อยหลายหลายแต่กี้สร้างมือเจ้าคือบ่บอกข่อยแต่โดนๆสร้างคือบ่บอกครูบาตูคันบอกครูบาตูก็เก็บไว้ให้นั่นโอ้ยจนว่า
เราก็ให้กินหูเนาะ
สร้างเริ่มนั่นจนมามานอนน้ำข่อยคืนหนึงได้ได้น้ำข่อยหลายจนว่าสร้าง จนว่าได้ไปลูกหลานครับ ต้องไปตีในบ้านเนาะขี่รถไปตีมานอนเผาเอาข่อยอยู่นี่เลย ข่อยไปกินนิมนต์ข่อยบ่ได้มาดอกเจ้าเมื่อเลยว่าซั่น ไป
ว่าบางหักเอามาคนเจ้าบางหัก
ใส่คือบ่เอาหยังผู้โอนมานำแหน่ครูบาโอน
โทรบ่ติดโทรบ่ติดบ่รับ
บ่
ดู จะไปใส่ สาวหลอกบ่
อืมจำมันยังห่วง
เดือนึงกูเนี่ยเดือนึง
เย็นมวนเนาะ
กล่องกับใคร
ดีใจจนว่าโอ้ยกันมาครูบาตูสิมาหาจังแม่นก็ดีใจดีใจแม่นเฒ่าเอ้ย
ว่าแต่สิได้มานี่
บ่ลำสู่ฟังแหน่มาหอยเดียว
รับบ่ได้เสียงมัน บ่ออก
ไปรำแน่ง่อยๆก็ได้กู
เอาอัน กันอยากให้ล่ำก็เอาแคนมาเอาเอากองมาติล่ะ
ลำทักเรา
เออกันแน่นอนกระเป๋าติล่ะ กันแน่นอนเป่าอันใส่หม้อกล้องอยู่ใส่ ให้ล่ำ
ผู้ใดเป่าแค้นเป็น ผู้ใดเอาแค้น
เขาหน่อยเดียว
เฮ้ยเออ เออเอาโลด
ห้องใจเศร้าห้องในรัก
ไม่ได้กี่บ้านจ้างนั่นก็มีใจเขาหน่อย ผู้เขาหน่อยผู้เบาเขาหน่อยก็จำเอา นี่เขาความเอามาให้เขาเอาไปซักน้องไม่ อยู่บ้านทับซากเขาความเอามาให้
อันนี้บุญไรดีจนแน่นอย
บุญหลายจังเลยพ่อบุญหน่อยแม่
เบิ่งแต่โทรศัพท์ก็ยังมามาหอดนี่เด้
เป็นหมอลำหมด
โอ้ยสุดยอดขั้นโน่นยังมีหมดอยู่
เขาแพงเนี่ยผู้บาตูจังแม่นเขาแพ
เจ้าลูก เฮ้ยเดี๋ยวดูโทรศัพท์นะบอกว่าอะไร
จักแม่เพิ่นจักพอจักพอจะปั่นฮื้อแม่จะปั่นจังได้งามบ่ปั่นแจ่มจังได้งามบ่ปั่นแจ่ม แม่เจ้าก็คือว่าบ่งามคือเจ้านะ งาม
ปานนั้นงามคนงามเป็นจังซี่
อืมคนงามก็ขี้เหม็นคือเก่าล่ะ
แม่น
แต่ แต่แม่แต่กันนะบัวงานกันนะบัวอันตัวดูบัวนะ ทำแต่แปลงแต่ตัวบัวกันนะ
คนคนเขาเรื่องของเราโอ้ยเนี่ย จักว่าเอาก็เอาคำบอก มากระใส่งอเง่ง
อืม
โอ้ยจักว่าเง่งเอาคำมากระใส่งอทางเรา เป็นแผล คือเรื่องมาอยู่บอกคำเว้านั่นนะบ่ได้เรื่อง เว้าไงเลย
บอกบ่ได้บอก
ก็กาสอนงำ
จำเอานำผู้เฒ่ามามาไปจัง
เขาเขาเขาสามร้อยเขาสามคนเขาบอกว่า ไปตัวคือคือเรื่องแบบแย่เออ
แล้วก็บอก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 ว่าบอกบอก
เออเราทำเขา
คนดู
ฝนตกดีบ่ล่ะถ้าได้ที่ทางหุ่นก็ได้ฝนตกดีบ่
ตกดีรู้กับทางชายผู้อยู่เงาเขากับบ่งามดอก
อย่าไปย้าย
อัน มันกับงา
จะงา งาก็อดเอา อันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเฮ็ดงาน
เพราะว่าคนไม่มากก่อนปลายๆเลยเพราะว่ามันบ่ทัน